นกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ เสียงก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็เป็นหมาย ทางทะลุบ้านตะแบกนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูหมายครับผมครับ ทางออกมาจาก ซอยศูนย์ครับทะลุบ้านตะแบก ทะลุทางไปบ้านสะเดานะครับแต่ว่าอยู่ตรงบ้านตะแบกนะครับ อยู่ข้างป่านะครับผม ดูนกจะขันหรือเปล่าครับ นกป่าก็เงียบครับผม วันนี้ก็เอา เพนียดมานะครับ เอาไว้ หัวโตมาครับผม ก็ไม่ได้ออก นานครับ ไม่รู้จะทำดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับ จะไปใส่อยู่ข้างในนู้นครับผม ทางทะลุบ้านสะเดานะครับ ทะลุทางไปบ้านสะเดาแต่อยู่ตรงบ้านตะแบกครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ผมจะใส่ต้นนี้ครับผมนี่ครับ ต้นสะแบงเล็กนะครับ ไม่รู้มีมดเปล่าครับ ผม ใส่ต้นนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับต้น ต้นสะแบงตรงกลางครับ นกป่าขันอยู่ในป่าเนี่ยครับ อยู่ทาง ยังไม่ออกมาครับ เมื่อกี้มันบินออก บิน ออกมาหากินครับ ขันอยู่ข้างในยังไม่ออกมาครับ ผมเดินไปใส่ตะกี้มันบินออกครับ นกป่าเสียงใหญ่ครับ สองกุ๊กครับผม นกป่า ลุ้นไปเรื่อยครับ ว่ามันจะออกมาสู้หรือเปล่า นกต่อก็คันโยนอยู่ครับ แต่ยังไม่มีนกป่าออกมาครับ ยังไม่ออกมาจากในป่าเลยครับ ป่าข้างบ้านครับ นกต่อก็ขันตลอดครับผม ไอ้หัวโต เนี่ย นกป่าขันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ ไม่น่าออกมาทางนี้ เดี๋ยวจะย้ายมาใส่ตรงนี้ครับผม นี่ครับย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ ตัดมานิดนึงครับ ต้นสะแบงเล็กครับ เมื่อกี้มันทำอยู่ตรงนี้ครับผม อากาศก็เริ่มครึ้มมาแล้ว เมื่อวานก็ตกหนักครับผม น่ากลัวมากครับเมื่อวาน ฟ้าร้องด้วยครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกสักหน่อยครับผม นี่ครับผม ตรงต้นสะแบงเล็กครับ เห็นไหมเศร้าดำๆนะครับผม ย้ายมาใส่ตรงนี้เงียบทั้งนกป่าทั้งนกต่อเลยครับผม ต่อก็ยังไม่ขันครับ นกป่าก็ไม่รู้บินออกไปทางไหนครับผม เดี๋ยวรอลุ้นไปเลยครับ ไม่รู้มันจะมาเทิร์นเก่าหรือเปล่า นกต่อก็เริ่มขันนะครับ ตัวอยู่ข้างนอกนี่ก็เป็น สองกุ๊กห้อยนะครับ เห็นเห็นมันขัน กุ๊กแรกจะดังหน่อยกุ๊กหลังมันจะเบาๆครับผม แต่ไม่รู้ไปทางไหนแล้วครับ นกป่าเงียบเลยครับขันแต่นกต่อครับผม เออ น่าจะย้ายนะครับ หาหมายใหม่นะครับ หมายนี้ไม่สู้หรอกครับผม ครับขันแต่นกต่อครับผม นกป่าไม่รู้ไปทางไหนครับ บินออกไปทางไหนไม่รู้ครับน่าจะไม่ใช่เทิร์นเขาครับ แล้วก็หมายใหม่นะครับ หมาย บ้านสะอางนะครับ บ้านสะอางติดกับบ้านสนวนนะครับ ทางเข้าวัดนะครับ ครับใส่อยู่ตรงสายไฟนะครับผม ไม่ได้ยินเสียงนกขันนะครับแต่จะลองใส่ดูครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนี่ครับผม ครับอยู่ตรงกลางครับผม ตรงสายไฟครับ อาจจะมองไม่เห็นครับ ไม่รู้นกต่อจะขันหรือไม่ขันครับอีกาเยอะมากครับ นกป่าก็เงียบครับผม วันนี้ ไม่ค่อยมีขันเท่าไหร่ กาเต็มเลยครับ จะขันบ่นอ นกต่อยังไม่ขันเลยครับ ยังไม่กล้าขันเลยครับ นกต่อ นกป่าไม่มีขันด้วยครับ นกต่อก็เลยไม่ขันครับ นกป่าเงียบ อืม ตอนไปใส่เมื่อกี้เห็นบินออกตัวหนึ่งครับ น่าจะมีตัวเดียวครับ โอ้ยเงียบจริงๆดูสักหน่อยครับผมถ้าไม่มีนกมาสู้ไม่มีนกมาขันก็ น่าจะเก็บแล้วครับ ไม่มีนกป่าขันเลยครับผม นกต่อก็เงียบเลยครับ จุดแรกก็ ไม่มีนกมาสู้ครับ จุดที่สองก็เงียบครับผม มีแต่เสียงอีกาครับ ไม่มีนกป่าเลยครับ นกต่อก็นอนแล้วครับผม มีขันเลยครับ อาจจะได้เก็บกลับแล้วครับผม ไม่ได้แต้มเลยครับ เห็นบินออกในป่าสองสามตัวครับผม ไม่ขันครับ นกป่า อากาศก็ไม่ร้อนครับ ฟ้าก็ครึ้มๆมาแล้วครับผม ฟ้าใหม่ ตกแต่ละทีครับอันตรายครับ ฟ้าลองฟ้าผ่าครับน่ากลัวครับผม เมื่อวานก็ อยู่ใกล้ๆซอยที่บ้านครับ ไม่ได้เก็บงัวครับผม ฟ้าลงตัวหนึ่งครับ ตายเรียบร้อยครับ อันตรายครับผมช่วงนี้ ฟ้าใหม่ด้วยครับ อันนี้ก็ครึมๆเหมือนกันครับ แต่นกไม่มีขันครับผม น่าจะเก็บแล้วครับผม เดี๋ยวผมเก็บแล้วครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับ ฟ้าก็เริ่มครึ้มมาครับผม ครับ ครึ้มๆมาแล้วครับ นี่ครับก็ ไม่ได้แต้มเลยครับคลิปนี้ ร้อนแล้วครับ นกก็จุดสองก็ไม่ขันครับผม เงียบครับ มีแต่เสียงอีกาครับผม นี่ครับก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ